สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัย กับรายการ MAX4 แก้ปัญหาเรื่องยางหน้าตายและยางไตนึ่ง วันนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัย จะมาพูดถึงเรื่องฝนตกใส่ถ้วยยาง กรีดยางไม่ได้น้ำยาง ทำให้เสียโอกาสและเสียรายได้ ทำแล้วไม่มีก้อนยางไปขาย วันนี้ผมขอเสนอ MAX4 สารจับยางก้อน เพื่อช่วยให้พี่น้องในสวนยางของเรา หมดปัญหาเรื่องฝนตกใส่ถ้วยยาง ทำให้เรานั้นมีเนื้อยางก้อนยางขาย หลังจากที่ฝนตกใส่ถ้วยยางแล้ว การแก้ปัญหานี้เราช่วยท่านได้ ลองติดตามดูกันนะครับ และสามารถใช้ทำยางก้อนถ้วยได้ทุกฤดูกาลด้วยนะครับ
น้ำเนี่ยมันตัววนอยู่แล้วการละลายเนี่ยพี่ผมก็แค่โรยๆไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ละลายแล้วนะภายในไม่กี่วิเนี่ย มันมันไม่เดี๋ยวมันไม่ไปนอนก้นให้พี่หรอก มันก็ไปอย่างนี้แล้วนะถ้าเราไปโรยๆแบบนี้นะเราไม่ได้ปุ๊ลงไปอะนะเนี่ยมันมันก็ค่อยๆไปของมัน แต่ไม่เกินห้าวิ ไม่เกินห้าวิที่ผมละละลายไปกับพี่เนี่ยแต่ตอนนี้น้ำมันวนไปด้วยใช่ไหมเพราะมันมีอ่าเพราะมันมีไอ้น้ำพ่นเนี่ยไอ้ตัวน้ำพ่นเนี่ยมันก็จะแกตีฟองอากาศไปด้วยใช่ไหมนั่นแหละแค่นี้พี่ฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยแค่เปิดฝามันยังละลายเลยแล้วพี่ว่าน้ำอย่างนี้มันจะไม่ละลายได้ไง
อืม
อ่าแล้วพี่
น้ำเอาน้ำออกก่อน
อ่า
หมดแล้วเนี่ย
อ่า
อุ้ยพี่ขอโทษขอโทษ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
หมดแล้วเนี่ย
มันก็แต่มันยังไม่อ่าแต่สูตรมันต้องน้ำสองร้อยลิตรใช่ไหมแต่พี่รู้ไหมเนี่ยมันละลายหมดแล้ว
อืม อืม
และและไอเนี้ยก็ไม่มีละหมดแค่เอามาเปิดฝาว่ายังเป็นน้ำเลย
หมด
อ่า
หมดแล้วอะไรหมดแล้ว
ไม่ได้
ใช่ตอนนี้เราใส่น้ำพี่ใส่ให้มันเต็มให้มันตามสูตรมันให้มันวนเนี่ยแล้วก็มือเราเนี่ยมือเราไว้ไงพี่มือเราก็คนอย่างเงี้ยนะให้น้ำมันวนไว้
อืม
หรือไอเนี่ยมันดันมันก็วนไว้ใช่ไหมแล้วก็พอเต็มปุ๊บเราก็เอาฝาปิดจบแล้วมันง่ายมากมันมันไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้นะ
มันก็เหมือนน้ำเปล่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรคือถึงบอกว่าต้องหาอะไรปิดไงกลัวเขาจะ
นี่นะครับ ใช้กรดยาง <laughs> สารจับยาง บวกน้ำกรดฟอร์มิกหนึ่งต่อหนึ่งรู้สึกว่าน้ำยาง แข็งไว แข็งตัวเร็ว ดูอีกต้นนะครับ ครับนี่คือผลงานของสารจับยางนะครับ ดูนะครับผลงาน ฝนตกใส่เมื่อเช้า น้ำไหลอาบต้น ก็ยังพอได้ครับ นี่นะครับ ยังได้ค่าน้ำมัน ดูอีกต้นนะครับ นี่นะครับ นะ จับเป็นชั้นเลยครับ นี่ ขอน้ำแพ้ครับ ขายคนเดียว ครับยังได้ครับ นะครับ ครับขอบคุณครับ
บทสรุป เปอร์เซ็นต์ยาง หรือเนื้อยางที่ได้ จากการหยอดสารจับยาง MAX4 ขึ้นอยู่ กับเปอร์เซ็นต์ยางหรือน้ำยางที่มี มากน้อยเพียงใดในถ้วยยาง จะมากจะน้อยอยู่ที่น้ำยางที่อยู่ในถ้วยยาง หลังที่เราได้หยอด กรด สารจับยาง MAX4 ไปแล้วเราก็จะได้เนื้อยาง เท่าจำนวนของน้ำยางที่อยู่ในถ้วยยาง หลังจากที่น้ำฝนตกมาเต็มถ้วยยางแล้ว จึงเป็นบทสรุป ให้ได้ว่า จะได้น้ำยางหรือก้อนยางมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่ที่ น้ำยางที่อยู่ในถ้วยของยางนั้นๆนี่คือบทสรุปของการใช้สารจับยาง MAX4 ที่ช่วยแก้ปัญหาช่วงหน้าฝน ฝนตกใส่ถ้วยยางทำให้เราสูญเสียรายได้ ในสวนยาง หลังจากที่ฝนตกใส่ถ้วยยาง อยากให้ทุกท่านลองใช้ ลองพิสูจน์ลองทดสอบ กันดูนะครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัย นำเสนอ และอยากจะนำสิ่งดีๆเพื่อช่วยให้พี่น้องเกษตรกรในสวนยางของเรามีรายได้อย่างต่อเนื่อง แม้ฝนจะตกใส่ถ้วยยางแล้วเราก็ยังมี ยาง เก็บก้อนยางเนื้อยางเอาไว้ขายได้นะครับ ผลงาน ของสารจับยาง MAX4 อันเหลือเชื่อ ซึ่งมีประโยชน์ต่อพี่น้องชาวสวนยาง ทำให้พี่น้องสวนยางนั้นมีรายได้ และไม่สูญเสีย รายได้ และมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ทำให้เรานั้น อยู่ดีกินดีมีความสุข กับการทำสวนยาง และไม่มีปัญหา ให้เราเครียด ต่อไปอีกแล้วนะครับ การที่เรามีตัวช่วยอย่างสารจับยาง MAX4 กับผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัย นำมาแนะนำนี้ก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวสวนยาง ทั่วประเทศ ทุกท่านครับ สารจับยาง MAX4 สารจับยาง MAX4 เนื้อยางแน่นไม่ฝ่อสีขาว ไม่มีกลิ่นเหม็น อยากให้ทุกท่าน ลองใช้ลองทดสอบดูกันนะครับ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวสวนยาง เพื่อให้มีรายได้อย่างต่อเนื่องครับ MAX4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตายลองใช้ดูครับไม่ใช่สาร